สวัสดีครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งครับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบครับรายการ TOYO CHAEFFLER Racing Car Thailand สนามที่สามครับณสนามแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับในรุ่นของ Isuzu One Make Race ครับ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ในรุ่นของ โอ เค หนึ่ง และ โอ เค สอง ครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า
The next chapter of the pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ King เซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ตอนรับเข้าสู่เมืองเพชรบุรีครับสนามแก่งกระจานเซอร์กิตอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับแม่รุ่นนี้ในรุ่นของ Isuzu One Make Race หนึ่งจุดเก้า ครับทั้งหมดนี่สิบสามคันด้วยกันโอ้โห พีททองเจือสัญญาพลเจนณัฐพลเราคมสมองพระประเคนณัฐบุตรคงจิตพงศ์ แอนดรูชาตรีวงน้อยเอาละสัญญาณไฟแดงดับขึ้นมาเปิดเกมขึ้นมาก่อนนี่จะเป็นของใครสิบสามคัน หมายเลขเจ็ดหนึ่งครับณัฐพงษ์เราคม รุ่นนี้มีทั้งแชมเปี้ยนลีกแล้วก็จูเนียร์ลีกครับแข่งขันทั้งสองรุ่นด้วยกันครับ <laughs> จูเนียร์ลีกนี่ก็มีอุกฤษมีแอนดรูมีชาตรีวงน้อย แล้วก็นิรุตสุจริตสรันธรรมาสริกุลนี่รุ่นจูเนียร์แต่แม่ในรุ่นของแชมเปี้ยนนี่คือรุ่นใหญ่นี่ณัฐพงษ์เหลาคมสัญญาพลเจนธนพลทองเจือสมองมะประเค วุฒิพัฒน์อ๋อหอ เอาแล้วมาดูเปิดเกมขึ้นมานี่ณัฐพงษ์โดยมีสัญญาพงษ์นี่ไอตาแดงครับตามมาเป็นอันดับที่สองเลยครับตอนนี้นี่ที่สามหมายเลขสี่สิบห้าธนพลทองเจือหรือพิษทองเจือครับอยู่อันดับที่สามโอ้โหอันนี้เราแข่งกันวันเสาร์นะครับนี่แข่งกันสองวันครับวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ เกมนี้เป็นเกมของวันเสาร์หมายเลขเก้าสมอป้าปาแขกขึ้นมาอยู่ที่สามนะพิษทองเจือตกไปอยู่อันดับที่สี่ครับตอนนี้ <laughs> สมอมาปะเคนี่หรือไซมอนครับจากจังหวัดบุรีรัมย์สัญญาโพเยี่ยมหมายเลขศูนย์นี่จากจังหวัดชลบุรีณัฐพลเหลาคมนี่หมายเลขเจ็ดหนึ่งจะเป็นจ่าฝูงอยู่ธนพลทองเจือหรือพิษทองเจือตอนนี้นี่ฮะลูกสาวของเขานี่เป็น เอ็ม บี โอ เอฟ ซี เป็นล้านแล้วครับตอนนี้นี่เก่งมากเลยทีเดียว แอนดรูครับตอนนี้หมายเลขสามสิบหกครับมิสเตอร์แอนดรูอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับโอ้โหต้องขยับแล้วครับโดยมีกำนันชาติวงศ์น้อยจากท่ามากานี่ตามมาเป็นอันดับที่แปดครับ นี่ครับ เรามาดูครับอันดับที่สาม สี่ ห้าโอ้โหไปครับไอ้ตาแดงมาแล้วไอ้ตาแดงมาแล้วโอ้โหลัดสนามมาเลยครับสามหลับไซมอนครับสมองมาบาเค หมายเลขเก้าครับพีททองเจือเบียดเข้ามาติดเข้ามาสมอนหนีครับตอนนี้นี่พีไม่ปล่อยให้สมอนนี่หรือว่าไซมอนนี่หนีออกไปครับในขณะที่นี่พีต้องหนีติดพีททองเจือมาก็คือวุฒิพัฒน์คงพัฒพงศ์ครับหมายเลขเก้าสิบแปด อืมเอาละตอนนี้ครับสมอหรือว่าไซมอนนี่พยายามหนีต้องหนีครับโอ้โหแอนดรูครับนะกระจกหลังไปธงชาตินี่เป็นแอนดรูแอนดรูโครินครับแมนหนุ่มใหญ่สาวหล่อไม่ใช่หนุ่มใหญ่สาวหล่อคุณหล่อสาวหนุ่มหล่อจากพัทยาครับขออภัย <laughs> โอ้ยยังไงเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดอย่าไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาครับอย่างนี้ไม่สวยครับวุฒิพัฒน์ครับใจเย็นๆไอ้น้องใจเย็นๆ <laughs> เออทางไปไม่ได้อย่าไปทางไปไม่ได้อย่าไปต้องเบรกต้องเบรกต้องเบรก <laughs> แต่ผู้นำไปไกลแล้วณัฐพงษ์เหลาคมนี่หนึ่งนาทีสามสิบสามนี่เก้าสิบแปด วุฒิพัฒน์นี่โต๊ะกลางเออครับไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่สวยอย่างนี้ไม่สวยครับเดี๋ยวโดนขาวดำครับอย่างนี้เดี๋ยวโดนขาวดำอ่านี่เขาเอาขึ้นมาแล้วครับสี่สิบห้าครับพิษทองเจือพิษทองเจือณพลทองเจือขึ้นมาแล้วครับไซมอนต้องตามครับตอนนี้พิษอยู่ที่สามแล้วครับไซมอนตกไปอยู่อันดับที่สี่อืมแต่มันบอกโอ้เสียเหลี่ยมเลยครับอืมต้องเอาคืนต้องเอาคืนต้องเอาคืนพี่ต้องหนีครับโอ้โหนี่หวัดเสียวหวัดเสียวจริงๆครับสำหรับธนพลทองเจือกับไซมอนสมอปะปะเค โดยมีพุทธิพัฒน์คงพิพัฒน์พงษ์นี่หมายเลขเก้าสิบแปดตามมาเป็นอันดับที่ห้า โอ้โหสนามแข่งอาจารย์นี่แคบไปเลยครับตอนนี้ครับรุ่นนี้นี่คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ครับความเร็วความแรงของอีซูนี่ไม่ธรรมดาเดี๋ยวดูโค้งนี้โอ้โหพิษทองเจือนี่ปิดการ์ดแน่นเลยทีเดียวตั้งการ์ดไว้ตั้งการ์ดไว้อย่างนี้ถูกต้องครับถ้าเปิดการ์ดเมื่อไหร่โดนเพราะไซมอนนี่เป็นเสือลายจะมาจากบุรีรัมย์ครับโอ้การขับเคลื่อนของเขานี่โหดเหี้ยมโอ้โหโหดทั้งโหดทั้งเยี่ยมดุดันจริงๆครับรถหมายเลขเก้าสมอมาบะเค พี่ทองเจือต้องหนีครับหนีครับมีหมายเลขสี่สิบห้าธนพลทองเจือหรือพี่ทองเจือต้องหนีครับตอนนี้พี่ทองเจือกำลังปั้นลูกชายปั้นลูกชายโรเตอร์นี่ขึ้นมาขับรถยนต์แล้วตอนนี้ครับเขาใช้หมายเลขสี่สิบสามเลขเลขสี่สิบสามเลขไม่สวยครับพ่อที่สี่สิบห้ามันต้องใช้ท้ายตกตกเก้าครับไปตกเจ็ดไม่สวยครับพ่อสี่ห้าเนี่ยเลขดีครับเลขมงคลครับ <laughs> พี่ทองเจือต้องหนีครับสมอแผ่วลงมานิดหนึ่งครับตอนนี้นี่แต่ผู้นำนี่ณัฐพงษ์เหลาคมมาได้เจหนึ่งนำเป็นจ่าฝูงไปไกลแล้วครับโดยมีไอ้ตาแดงสัญญาพลเยี่ยมครับจากชลบุรีมาเป็นอันดับที่สองพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เพื่อนร่วมทางที่ใช่
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ King เซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ครับมาชมกันต่อครับอันนี้คือกลุ่มหลังครับกลุ่มหลังครับนี่กลุ่มหลังนี่หมายเลขสามสิบสามชาตรีวงน้อยลุงชาตรีของเรา หมายเลขเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าอัตพลพ่วงฟักนี่รุ่นจูเนียร์ครับตอนนี้ในรุ่นจูเนียร์นี่หมายเลขหนึ่งหกแปดขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งโดยมีแอนดูหมายเลขสามสิบหกนี่อยู่อันดับที่สองที่สามกำนันชาตรีวงน้อยจากท่ามะกาอยู่อันดับที่สามและตามมาด้วยหมายเลขเก้าสิบห้าอัครพล พ่วงศักดิ์นี่อยู่อันดับที่ห้านี่คือในรุ่นของจูเนียร์ครับแต่แชมเปี้ยนเนี่ยรุ่นแชมเปี้ยนสิครับหมายเลขสิบเก้าผ่านไปแวบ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 นี่รุ่นสุจริตครับหรือเจ้าทอมครับโอ้โหเจ้าทอมครับเอาลืมสับตะไคร้กดสับตะไคร้ให้นายกด้วยครับขอบพระคุณปิ๊ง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 ขอบพระคุณครับเอาเจ้าทอมเจ้าทอมหมายเลขสิบเก้านิรุตสุจริตครับหนุ่มรออีกคนหนึ่งครับรอไม่พ้นแอนดรูแอนดรูนี่ยังสู้นายงไม่ได้ครับนายงหลอกขวาครับอ้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายงด้วยครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่ง Facebook ชาลบียง Facebook แฟนเพจแล้วก็ World of Speed Channel มาคลายกรุ๊ปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบพระคุณกราบแทบเท้าเลยครับขอบพระคุณครับเอามาดูเกมกันต่อ <laughs> มาดูเกมกันต่อดีกว่าในสนามนี่เก้าสิบเก้าธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดิ์นี่อยู่อันดับที่สิบครับกลุ่มหลังนั่นนี่คือรุ่นของจูเนลีครับกำลังไล่ล่าอาคพลพักฟักหมายเลขเก้าสิบห้า สามสิบหกนี่คือแอนดรูเมเตอร์แอนดรูไอ้หนุ่มหล่อกำลังไล่บี้หนึ่งหกแปดอุกิจมากสัมพันธ์ แอนดรูพยายามเข้ามาครับแอนดรูพยายามเข้ามานี่ครับแอนดรูแอนดรูจากเมืองพัทยาครับ พยายามไล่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 ชิดไล่ห่างไล่ชิดไล่ห่างครับเดี๋ยวชิดเดี๋ยวห่างครับแอนดรูเกิดอะไรขึ้นเอาให้ติดต้องเอาให้ติดอย่างนี้เบรกเข้ามาเบรกเข้ามาโอ้โหเสียอาการครับแอนดรูเออรถหน้ายางยางมีเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ไม่เป็นไรครับผมใช้ยางของโตโยต้าครับ <laughs> ยางมันดีเยี่ยมอยู่แล้วตอนนี้นี่ โอ้โหแอนโดจะเอายังไงหลุดครับหลุดครับตอนนี้ครับโอ้สร้างความกดดันครับวุฒิพัฒน์ไม่ใช่วุฒิอุกฤษครับหลุดไปเมื่อครู่นี้นี่ดูเอนดูเบียดเข้าไปบี้เข้าไปเอนดูติดเข้าไปจิกเข้าไปอย่างนั้นนะเบียดเข้าไปอีกนิดหนึ่งเติมเข้าไปเติมเข้าไปอย่าอย่าถอนอย่าถอนคันเร่งโอ้โหควันดำไม่ต้องกลัวรถไม่ดำอยู่แล้วเพราะจูนมาดีครับตอนนี้นี่แอนดูแอนดูจะทำยังไงติดเข้ามาติดเข้ามาอีกนิดหนึ่งติดเข้ามาถูกต้องถูกต้องเบียดเข้ามาเบียดเข้ามาแต่ไม่ง่ายครับเพราะอุกิจมากสัมพันธ์นี่รู้แก้วครับตั้งการปิดแน่นเลยครับตอนนี้ครับไม่เปิดให้ให้มีช่องของเอนดูขึ้นไปแทงแทงซ้ายแทงขวาสับขาหลอกไม่มีทางแอนดูนายยังอ่อนอีกเยอะนะอุกิจบอกนายเอนดูยังอ่อนดูบอกเฮ้ยผมไม่อ่อนผมจะเบรกขึ้นมาเอาแล้วตอนนี้ผู้นำกลับมาเป็นของณัฐพงษ์เหลาคมเหมือนเดิมหมายเลขเจ็ดสิบหนึ่งครับโดยมีสัญญาพลเยี่ยมไอตาแดงไอตาแดง <laughs> ต้องเสื้อไอตาแดงครับกลุ่มหลังครับนี่เก้าสิบเก้าธนวัฒน์ครับธนวัฒน์กับนิรุตสุจริตครับหมายเลขสิบเก้าโดยมีสรันธรรมาสิริกุลหมายเลขหกสิบห้าอยู่อันดับสุดท้ายเลยทีเดียวลูกชายของเฮียบ้วยไพฑูรย์ธรรมาสิริกุลครับวันนี้รถมีปัญหานิดหน่อยโอ้ยหลุดเก้าสิบแปดหลุดหลุดครับวุฒิพัฒน์คงพิพัฒน์พงษ์นี่หลุดครับเก็บสเปซหมดเลยครับตอนนี้โอ้โหไพลอนไพลอนโอ้กรรมการเหนื่อยเลยครับตอนนี้นี่นี่ดูภาพช้าครับหลุดครับหลุดครับมาเติมแรงมานิดนึงครับ over over speed ครับ <laughs> over ไปนิดหนึ่งครับเอาเก็บกลับมาใหม่ครับตำแหน่งยังไม่ยังไม่หลุดไปไหนครับยังอยู่เหมือนเดิมเพราะนำมาห่างครับตอนนี้นี่ หมายเลขสี่สิบห้ามาดูครับอันดับที่สามและอันดับที่สี่ระหว่างพิษทองเจือกับไซมอนสมอมะปะเค ระหว่างกรุงเทพกับบุรีรัมย์ครับคันหน้านี่กรุงเทพอยู่เผาพระโขนงครับ <laughs> ในขณะที่ไซมอนหมายเลขเก้านี่เจ้าของโรงแรมใหญ่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ <laughs> เจ็ดสิบหนึ่งนี่นักพงษ์เหลาคมหนึ่งกับสองครับตอนนี้ครับไอ้ตาแดงสัญญาผลเยี่ยมจากชุมชนดีมาแล้วกัดไม่ปล่อยเหมือนกันกัดไม่ปล่อยเหมือนกันไอ้ตาแดงแรงเล็ดเลยนี่โอ้โหมันดุจริงๆครับตาแดงกลับมาเลยทีเดียวโอ้โห เอาละหามานิดหนึ่งครับหงแล้วรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายสัญญาพอเยี่ยมเบียดเข้ามาอย่าปล่อยให้อย่าปล่อยให้อย่าปล่อยถ้าปล่อยอย่างนี้นี่ณัฐพงษ์เหลาคมครับรับธงหมากรุกเป็นคันแรกแน่นอนโอ้โหสัญญาพลเยี่ยมเบียดเข้ามาเบียดเข้ามาณัฐพงษ์ต้องหนีต้องหนีครับตอนนี้นี่เหลืออีกครึ่งสนามเท่านั้นเหลืออีกครึ่งทางเท่านั้นครับโอ้โหธงหมากรุกอยู่ตรงข้ามตรงนี้เองครับมาอีกโค้งหนึ่งซ้ายทีแล้วก็ขวาอีกทีขวาแล้วก็ซ้ายขวาอีกทีหนึ่งก็ขวายิงยาวเข้ามาแล้วก็ซ้ายยาวๆครับช้ายาวๆธงหมากรุกอยู่ข้างหน้าซ้ายยาวๆช้ายาวๆเจ้าเข้ามาธงหมากรุกยาวดูตรงนี้โยมหมากรุกยาวดูข้างหน้าตรงนี้ครับณัฐพงษ์ต้องหนีครับผมจะเติมเข้าไปเติมเข้าไปเรียบร้อยอย่างนี้ไม่ทันเสร็จแล้วครับโอ้ยเรียบร้อยครับณัฐพงษ์เหลาคมอันดับที่หนึ่งสัญญาพลเนี่ยอันดับที่สองธนพลทองเจือหรือพิษทองเจืออันดับที่สามสมอมะบะเคหรือไซมอนอันดับที่สี่คงพิพัฒน์อันดับที่ห้าส่วนในรุ่นของจูเนียร์นี่อุกิจอันดับที่หนึ่งและแอนดรูอันดับที่สองชาติวงศ์อันดับที่สามครับอ้าวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า
อื้อหือใหม่จัด ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างนี่ใหม่จ้ะเฟรมใหม่ที่เบาขึ้นไม่มีอะไรหนักสกูปปี้ดีไซน์ใหม่ทุกคนตะลึงเงียบสงัด
All New Scoopy Fun District มันส์ให้สุดเว
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อรุ่นนี้ครับเดิมพันด้วยถ้วยพระราชทานครับมามีรถทั้งหมดที่แปดคันด้วยกันอนันทรตั้งเนนชัยครับแชมป์มาปีที่แล้วหทัยชัยวันแชมป์ในรุ่นของโอเคสองศิระเมธโอเคหนึ่งครับสีภพสิริปุลโอเคสองมีรุ่นโอเคสองและโอเคหนึ่งครับวิเชนอุปโนธนัทศักดิ์ครับเอาและลดน้อยไปหนึ่งแปดคันนี่แดงดับขึ้นมาเปิดเกมสวยๆขึ้นมาหมายเลขสันพอนันทรตั้งเด่นน่าจะใช่ครับเด็กหนุ่มคนนี้นี่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียวขับรถได้แม่นครับขับรถได้สวยครับดุดันมากเลยทีเดียวหาไทยชัยวันครับ ตกไปอยู่อันดับที่สามหมายเลขแปดแปดแปดครับสุเมธพาสินพุทธนี่โอเคสองครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สองไอ้คันสีดำๆนี่ตัวเจ็บครับคันสีดำก็คือตัวเจ็บของเขาหางสูงตัวดำ <laughs> โดยมีหาไทยชัยวันหมายเลขสามนี่ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สามครับที่สี่ตอนนี้จะเป็นของไผ่ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับศิระเมธตั้งสุธีนนทกุลครับ <laughs> สุเมธเนี่ยต้องเจอกับอนันทรคู่ปรับของเขานี่เจอกันทุกสนามครับระวังแล้วหมายเลขสามสิบสามกับหมายเลขสิบเอ็ดนี่ <laughs> ไอ้แปดแปดแปดมาอีกแล้วครับไอ้แปดไอ้หัวดำไอ้หัวดำไปท้ายสูงนี่ทั้งเลยไอ้หัวดำท้ายสูง <laughs> โอ้ยรถก็สวยรถก็สวยดีหมายเลขแปดแปดแปดสุเมธวรพาสพฤกษ์นี่โอเคสองครับอ้าวมาดูกันต่อครับนี่ครับหมายเลขแปดแปดแปดครับโอ้นึกถึงสนามบินลพบุรีเลยครับตอนนี้นี่ย้อนยุคมาเลยครับคันนี้เนี่ยความแรงจริงๆครับโตต้าดีเอ็กคันนี้นี่มาแปลงโฉมนี่หางปลาวานสวยงามมากเลยทีเดียวนั้นอดีตเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนี่ใครจะสู้แบบรถสไตล์แบบนี้นี่กับแบบคันนี้คันนี้คันนี้ในขณะที่สามดอกของอาทัยชัยวันนี่โอ้รถคันนี้นะหากินมันเยอะแล้วได้ได้ที่หนึ่งมันถ้วยเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับสำหรับรถของอาทัยชัยวันหมายเลขสามครับ เอาแล้วตอนนี้อาจจะลืมสับตะไคร้สับกระดิ่งเอ้ยกดสับตะไคร้กดกระดิ่งให้นายกด้วยครับขอบพระคุณปิ๊งปิ๊งปิ๊งขอบพระคุณมากหัวออสปีเก้าเก้าห้าหนึ่งเฟซบุ๊ก อาชาลบีโยแล้วก็ Facebook Fanpage แล้วก็หัวออสปีชาแนลมาคลายกรุ๊ปขอบพระคุณกราบแทบเท้าเลยครับขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวเอาละแปดแปดแปดตอนนี้อยู่อันดับที่ส ง หาไทยเอายังไงหาไทยจะเอาไงโอ้แต่ที่หนึ่งได้ไปโกรธเลยไปโลดเลยครับหมายเลขสามที่สามไม่รอเพื่อนเลยครับตอนนี้หาไทยขยับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขยับแทงขวาขึ้นมาเรียบร้อยอย่างนี้เสร็จหาไทยเสร็จหาไทยใช้มันนี่ตรงนี้โอ้ขาวสะอาดผุดพองเป็นยองใหญ่เลยทีเดียวทันขึ้นหาไทยขึ้นมาอยู่อันดับที่สองแล้วตอนนี้ทำให้สุเมธแปดแปดแปดตกไปอยู่อันดับที่สามหมายเลขสิบเอ็ดขึ้นมาแล้วครับศิลเมธอยู่อันดับที่สี่ครับโอ้ไหวไหมสุเมธนี่แปดแปดแปดจะไหวไหมโดนอีกดอกหรือเปล่าโดนสิบเอ็ดเพราะว่าสิบเอ็ดศิลเมธนี่รถมันแรงสามดอกนี่มันคล่องแคล่วคล่องแคล่วคล่องแคล่วจริงๆโอ้โหข้างหน้านี่คันไอ้คันสีดำที่ขับหลังนะครับแต่ไอ้เบอร์สิบเอ็ดที่ขับหน้าโอ้โห รถย้อนยุคกับรถสมัยใหม่นี่มันคนละพัดการขับมันคนละสไตล์กันครับตอนนี้นี่นี่ดีเอ็กคันนี้ขับหลังครับขับหลังเป็นเผาเป็นเผาขับหลังครับโดนไหมโดนไหมโดนอย่างนี้ต้องโดนต้องโดนซ้ายขวาตรงนี้เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยสุแม่ครับจะโดนเก้าถึงเก้าตีพบสิริปุลอีกหรือเปล่าไม่รู้สิริภพนี่โอ้โหสีภพสีภพสีภพเบียดเข้ามาเบียดเข้ามาเข้ารอบสุดท้ายแล้วด้วยและรอบสุดท้ายแล้วด้วย โอ้นี่ครับเอาและสาธิตสาอนันทรรับธงมากรุกเป็นคันแรกครับสีภพขึ้นมาอยู่ที่สี่สุเมธตกมาอยู่ที่ห้าอีกแล้วครับโอ้โหเสียไปสามอันดับเลยครับอันดับที่หนึ่งนี่เป็นของอนันทรตั้งเด่นน่าจะใช้อันดับสองอทัยชัยวันอันดับสามศิรเมธข้างสุธีนนทกุลอันดับที่สี่นี่ตีภพสิริปุลครับและอันดับที่ห้าหมายเลขแปดแปดสุเมธวรภาพพฤกษ์ครับอันดับที่ห้าเรียบร้อยครับโอ้โห ขอขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานฮอนด้าชกอัพไวเอสแว็กวันผลิตภัณฑ์คนรุ่นใหม่เบรกจามมั่นใจใช้รันสต็อปครับรายการ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ